สวัสดีครับผมวันนี้อัปเดตเตาครับเตาชีวมวล ขนาด Jumbo ครับ ราคาพร้อมจัดส่ง อี เอ็ม เอส เก้าร้อยห้าสิบบาททั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทาง นี่ครับเป็นเตา ประหยัดพลังงานครับ เตาชีวมวล สังเกตด้านในฮะควันจะตีม้วนตัวกลับขึ้นมาเป็นพลังงานแก๊ส เผาไหม้ นี่ครับ size Jumbo ฮะไว้สำหรับต้มหมูกรอบ ทอดหมูกรอบกวนทุเรียน กวนมะม่วงฮะหรือใช้งานใหญ่ๆร้านก๋วยเตี๋ยวฮะหากต้องการประหยัดพลังงาน เตาตัวนี้ครับอัปเดตมาเพื่อสำหรับใช้งานกับ นี่ครับ ไม้ฟืน เปลือกทุเรียนแห้งแกนข้าวโพดหรือซังข้าวโพดครับ บางคนจะสงสัยว่าไอเตาชีวมวลเนี่ยมันแตกต่างจากเตาอั้งโล่ยังไงนะครับ เตาอั้งโล่ จะทิ้งควันครับ แต่เตาชีวมวล จะนำควันกลับมาเป็นพลังงานแก๊ส ควันน้อยฮะเพราะจะถูกเผาไหม้เป็นพลังงาน ครับแรงดันของไฟ เตามีสองส่วนครับมีส่วนตัวเตานะครับชั้นนอก แล้วก็ ชั้นบนเป็นส่วนไส้เตานะครับ ไส้เตาสามารถถอดเปลี่ยนได้ ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำได้ครับนี่คือไส้เตาที่ หมดอายุครับ สามารถหาได้ตามร้านของเก่าทั่วๆไป ครับ รอบๆตัวเตานี่คือไส้เตาที่หมดอายุแล้วครับ นี่ฮะ ทำเองได้จากที่บ้านนะครับวัตถุดิบหาง่ายครับผม หากสนอกสนใจก็ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook บ้านสวนศิริวรรณ หรือ YouTube คำค้นช่องบ้านสวนศิริวรรณเตาชีวมวลบ้านสวนศิริวรรณนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หก ห้า เจ็ด เก้า ครับคลิปนี้อัปเดตเป็นรอบที่สองครับเตาขนาด Jumbo ถังขนาดห้าสิบลิตรครับความจุของถัง พลังงานเผาไหม้จากฟืน ตอนนี้ผมใช้จากไม้สแกครับไม้หมาดครับยังไม่ทันได้แห้งมาก ประมาณนี้ครับใช้ต้มหมูกรอบครับกระทะขนาดห้าสิบนิ้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ฮะขอบคุณครับ แรงดันไฟเยอะมากครับใช้งานง่ายฮะ กับฟืนทั่วๆไปนี่ครับ